FC วันนี้เจอกับลุงหวด ชาแนลอีกหนึ่งคลิปมาที่สำนักสงฆ์ข้างในเนาะมาดูโดโกโดหลวงพ่อเยอะเลยเนี่ย FC ไหมฮะ เราไปดูโดโกโดฮะ ยังไง FC โอ้โหลูกสวยนะครับผม ดกนะ FC โดโกโดหลวงพ่อข้างในสำนักสงฆ์ ก็มีพระมีเจ้าอยู่ในป่าเนี่ยก็ดีนะ FC ถ้าไม่มีพื้นที่คงจะไม่เหลือเนาะก็เขาคงจะรู้กันอยู่ FC ครับผมท่านก็รักษาป่าไว้ให้แถวนี้แหละฮะ ตายก็ไปไม่ได้สักคนแล้วครับ FC ครับผมวันนี้ก็พามาดูสวนสับปะรดมาดูเงาะดูผลไม้แถวในสำนักสงฆ์ข้างในด้วย น่าอยู่ฮะบรรยากาศที่นี่ร่มเย็นแล้วก็มากับน้องหมากันเนาะเดี๋ยวไปดูป่าสับปะรดก่อน FC เดี๋ยวค่อยมาดูโดโกโดต่อ ไม่ได้มานานแล้วสิป่าสับปะรด วันนี้ก็ว่างงานนะ FC หยุดงาน วันนี้ลากิจหนึ่งวันมากับน้องหมาไป FC เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก็ต้องจะกัดกันเลยเฮ้ย ไป เร็วเฮ้ย เสิร์งกันแล้วเสิร์งกันแล้ว ไอ้หมอม ยัง มันไม่เป็นตัวเมีย เอาเอาเอา ไปป่าสับปะรดมาเล่นกันเลยพวกนี้นี่ สีป่าสับปะรดนะ สีป่าสับปะรดนะ สวยครับผม เนี่ยวิวป่าสับปะรด บ้านหนองไม้นานู้นทางทุ่งแสลงหลวงนะ ผม ทุ่งแสลงหลวงครับผม น้ำวิวสวยนะ FC นี่ฮะ FC ทางนู้นเขาแหลมครับผม จะแพนกล้องดูนะฮะ มาทางนิ้วนี่ก็ พโต หนองลังช้าง มาทางเสลทางนี้ก็เสลแห้งมาทางเขาย่าครับผม ทางเขาย่าเนาะนี่แพนกล้องให้ดูรอบเลยนะ FC ทิวทัศน์บ้านหนองไม้นานะฮะ ทางอุทยานทุ่งแสลงหลวงครับผม สวยนะ FC วิวสวยครับผม เธอมาเที่ยวบ้านหนองไม้นาได้นะฮะ FC สวยครับผมบ้านนักรบครับผม เมื่อก่อนแถวนี้ก็เป็นป่าเป็นดงนะ ผมก็หากินแถวนี้อยู่ผมมาขึ้นอยู่มาอยู่ตั้ง26ฮะ26ก็เป็นหนุ่มหล่อๆนะ มาแต่26ก็มีสัตว์มีโอ้แถวนี้เยอะเนี่ยเป็นดงครับผมกองร้อยเก่าอยู่ข้างบนนี้ ตรงป่าสับปะรดนี่ก็เป็นป่านะ FC ก็เล่าเรื่องไปด้วยให้ดูประวัติเก่าด้วยนะ FC เห็นภาพไปด้วย เมื่อก่อนทางเข้าแก่งบางระจันแล้วก็ เป็นฝุ่นเลยเนาะ ก็มาอยู่กันเมื่อก่อนก็ ต้องหากินลำบากฮะ มาอยู่ในใหม่ ครับผมก็อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ต้องไปฮะไม่เอาทิ้งบ้านทิ้งช่องไป ครับผมขอบพระคุณมากครับ FC ที่กดไลค์กดแชร์ลุงหวดก็ติดตามมาขณะนี้ก็ขอบคุณมากผมมาไกลเลย FC ไม่หยุดแล้วฮะ ช้างก็ฉุดไม่อยู่เลย FC ไม่ได้หวังอะไรครับผมหวังความสุขแค่นี้เดินคุยคนเดียวก็มีความสุขแล้วฮะกับน้องหมา เฮ้ยนี่เร็ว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 มา มามามา มานี่ดิ มานี่สิแลน เฮ้ย เราดื้อจังเลยอะ ฮะ เอ้ย จักรแลน อ่ะ แลน สวัสดีดิ สวัสดี FC สวัสดีหน่อยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณตาหน่อยนะจ๊ะ คุณตาหวดหน่อยนะจ๊ะ ฮะ ฮะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ติดตามด้วยนะจ๊ะ ฮะ แดกไปเลย เออ ครับผม ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทำด้วยใจเนาะ ก็ท้อมั่งแหละ ก็มีท้อ โดนด่า โดนบ่น คลิปไม่ถูกใจ มันไม่ถูกใจสักอย่างเลย FC ทำอะไรไม่ถูกใจคนหรอก <coughs> คนเยอะครับผม ไม่ถูกใจได้หรอก พอผมทำหมาก็จะให้เข้าป่า พอผมเข้าป่าก็จะให้ทำหมา เอ๊ะ ผมก็ไม่เข้าใจนะพี่ ตกลงว่าก็ดูไปเถอะครับ ผมก็ทำได้แค่นี้นะฮะ ถ้าอยากเกาะติดชีวิตลุงหวดก็ติดตามแล้วกันครับผม ก็จะมีให้ดูทุกวันนะ ผมปล่อยวันหลายคลิปครับผม ผมทำด้วยใจ ผมชอบ ผมรักไง ไม่ได้อะไรก็โอเคฮะ แต่ก็ขอบคุณมาก ก็มีอะไรดีเข้ามาแล้วฮะ ตอนนี้ ขอบคุณนะ FC ครับ ขอบคุณทาง YouTube ผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ ครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม